ตาวาอีอา วะโออีอีโอมืออาอีอาอ มอออปะอาออูอีอี เบ
แบบ
อือะ อิบตูดาว
โจทย์ปัญหา
โออัปปา
โจทย์
หอ
ปัญหา
ปะอา
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
น้ำหนัก
ลำเอีย เออ
แสดง
ตะเล
วิธี
วีอี อาอัพกอบ เออ
ตู้
อู
คอน
ขอ
เทนเนอร์
อีเอ
หนัก
เย
หนึ่งพัน
อือ อือปะ อับอ อีโออับ
บรรจุ
ไปอือ
อะไหล่
อาไอ
รถยนต์
โอโอ
หนัก
เย
สองตัน
โกอะ ตะบออิบอาอีโออัพ
เข้าไป
เอาไป
ในตู้
ไอดู
คอนเทนเนอร์
โอไอเออ
ชั่งรวมกัน
อาหัวอับ
หนักเท่าไหร่
อยากเอาไอ
โจทย์ถาม
โกอา
ชั่งรวมกัน
อาหัวอับ
หนักเท่าไหร่
อยากเอาไอ
โจทย์บอก
โอเอ
ตู้
อู
คอนเทนเนอร์
โอเอมา
หนัก
ยา อุปะ อาบอ อีโออับ
บรรจุ
ไปอือ
อะไหล่
อาไอ
รถยนต์
โอเอเย
หนัก
ย
สองตัน
โอโอ
สามร้อย
อาบออิอาอี
กิโลกรัม
อีโออับ
เข้าไป
เอาไป
ในตู้
ไออู
คอนเทนเนอร์
โอเอเอ
วิธีทำ
อีวีดับ
ตู้
อู
คอนเทนเนอร์
อาเออา
หนัก
ยา
หนึ่งตัน
เออา
สามร้อย
อาบอ
กิโลกรัม
อีโออับ บัว
ภายใน
เอาไป
บรรจุ
บักอู
อะไหล่
อาไอ
รถยนต์
โอโอ
หนัก
ยา
สองตัน
โออา อาบออิอา
สามร้อยสิบห้
อีโออัพ
ชั่งรวมกัน
เอาเยอะ
ชั่ง
นะ
รวมกัน
ยัวะ
หนัก
ยะ
สามตัน
ยะปะ โอออิปอา อีโออัพ
ตอบ
อ
ชั่งรวมกัน
ออูอัพ
ชั่ง
ปะ
รวมกัน
วอัพ
กัน
เฮีย
กัน
อะ
หน้า
เฮีย
หนัก
ดับ
ตัน
อะ โออ อิปอาอีโออัพ อปูอา